มีใครเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับไม่มีครับ
เออปลอดภัยเนาะ
มาคนเดียวครับผมมาคนเดียว
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นมันไฟช็อต
น่าจะเป็นระบบไฟครับ
ไฟรถ
ครับ
รถเก๋า <coughs>
ไม่ถึงกับก็จะไปแม่แม่แม่สงสาร แม่ก็รักษาไว้ เขาจะให้ผู้ชายพาไปหาหมอหาหมออะไรนี่เลย
กูทำงานแดงเอง
ใช้ไม่ได้เลย
เออเอาเลยเมื่อวานกูก็เข้าเวรผู้ใหญ่วันแรก ถ่ายมอไซค์ตรงไฟแดงกันเลย เลี้ยวโค้งซ้ายไม่เลี้ยวเว้ยลุยข้ามเกาะไปเลยดีนะรถไม่มีติดไฟแดงอยู่ห่าง ต้ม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 กระเด็นข้ามเกาะไปเลยหัวตรงมอไซค์ วันนี้วันนี้มาเข้าที่นี่กูเจอไง เวรกูกูเจอ
เมาเลยไหมนะมอเตอร์ไซค์
ไม่เมาแต่มันเป็นเหมือนคล้ายๆประสาทไอ้หิมอะไอ้หิมนุกนะแขกอะ ก็เลยบอกไม่ต้องลงลงตรงเลย พอดูดีแต่ถ้ารถติดไฟแดงจากเส้นเขาสว่างมานะยอด พอมันโค้งซ้ายไปเขาสว่างมัน
ไม่เหลือหรอ
แต่ดีไม่ต้องรถติดไฟแดงกันนะ จบ
เหลือยางหลัง เหลือยางหลังสองเส้น
ยาวประสาท เขาเขาพูดกับพี่เขาบอกเขาบอกแล้วเขารู้ว่า